ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะที่นางสาววิชยาพรวิเศษสมบัติหรือวาวาอายุ 33 ปีพริตตี้สาวเดินทางมาที่บ้านหรูย่านพหลโยธิน 30 ช่วง 4 ทุ่มวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 หลังได้รับการติดต่อจากโมเดลลิ่งให้มารับงานเอนเตอร์เทนในงานปาร์ตี้ด้วยค่าตัวคนละ 7,500 บาท ก่อนที่อีก 30 นาทีต่อมาจะมีหญิงอีกคนเดินทางมาที่บ้านหลังเดียวกันจนรุ่งเช้าของอีกวันญาติได้รับแจ้งว่าพริตตี้วาวาเสียชีวิตเพราะระบบไหลเวียนโลหิตและทางเดินหายใจล้มเหลวเบื้องต้นตรวจพบสารเสพติดในร่างกายทั้งยาเคและยาอีโดยเพื่อนอ้างว่าผู้ตายเสพยาอีในงานปาร์ตี้ครอบครัวยืนยันแม้ผู้ตายจะทำอาชีพนี้มานานแต่ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดและมักจะรู้ตัวเองอยู่เสมอหากจำเป็นต้องดื่มกับลูกค้า
ที่รู้พอประมาณมาว่า คนที่ส่งงานที่ทำงานกันอะน้องไว้ใจมากเอาไว้ใจกันถึงขั้นว่าโอเคไปทำงานด้วยได้แล้ว คนเนี้ยเล่นยานะแม่1,000,000%เกินกว่า1,000,000%เลยแม่ปฏิเสธเพราะว่าลูกแม่มาเป็นอย่างนี้ แล้วไม่ใช่เจ้าแม่ ไม่ใช่เจ้าพ่อแม่ถ้า ที่เป็นอย่างเงี้ยเพื่อนที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดจะรับรู้ว่าน้องเป็นคนยังไง
สอดคล้องกับเพื่อนสาวคนสนิทของผู้ตายยืนยันว่าพริตตี้วาวาไม่เคยเสพยาทุกครั้งที่รับงานเอนเตอร์เทนจะเดินทางไปรับกลับบ้านเหตุที่เกิดขึ้นมั่นใจว่าผู้ตายถูกมอมยาจนร่างกายรับไม่ได้
น้องไปทำงานทานเหล้าอะค่ะ ซึ่งน้องเป็นคนที่ไม่ยุ่งกับยาเสพติดอยู่แล้ว อันนี้คือกล้าการันตีเลยค่ะกล้าฟันธงเลยว่าน้องไม่ยุ่งกับยาเสพติดอยู่แล้ว แล้วก็ข้องใจตรงที่ว่า น้อง เสียเพราะอะไรอะค่ะ
ขณะที่หญิงรายนี้ยอมรับว่าพริตตี้วาวาและนางสาวสุโมเดลลิ่งเคยทำงานเป็น PR ในร้านอาหารแต่ได้ลาออกไปเมื่อ 2 ปีก่อนโดยมีนายเก่งเป็นลูกค้าประจำ
พอจะรู้จักวาวาไหมฮะ
เขาออกที่นี่ไปนานแล้วค่ะ
ประมาณผมขอสอบถามข้อมูลเฉย ประมาณกี่ปีแล้วที่
เป็นปี2 ปีแล้วพี่
วาวาไม่ทำงานที่นี่มาปี2 ปีละสุครับสุยังทำงานที่นี่ไหม
เคยทำแต่นานแล้วออกไปนานแล้ว
ทั้งสองคนเคยทำงานที่นี่หมด
เคยพี่แต่ว่าก็ออกไปนานแล้ว
ขณะที่ผู้ว่าจ้างพริตตี้วาวาเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจแล้วพร้อมปฏิเสธตอบข้อซักถามของสื่อมวลชน
ครับวันเกิดเหตุเนี่ยเรา เห็นวาวามีการเสพยาจริงไหมฮะ
ผมไม่ทราบครับผมให้การที่ตำรวจมาแล้วครับ
ครับเบื้องต้นวันนั้นเรามีการใช้ยาเสพติดในปาร์ตี้วันนั้นนะฮะ
ไม่ทราบครับ
เบื้องต้นในเหตุการณ์วันนั้นนะฮะวาวาได้มีการเสพยาหรือ
ผมไม่
ได้มีการกินเหล้าเกินขนาดอะไรอย่างงี้ไหม
สำหรับความคืบหน้าในการสืบสวนคดี พบว่าวันเกิดเหตุมีพริตตี้ถูกว่าจ้างมาร่วมงานทั้งหมด 8 คนจาก 2 เอเจนซี่ มีผู้ชายร่วมงานปาร์ตี้ 7 คน และกลุ่มแฟนของผู้ชายอีก 3 คน ขณะนี้ตำรวจเรียกผู้ที่อยู่ในงานปาร์ตี้มาสอบปากคำแล้ว 7 ราย ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการประสานเข้าให้ปากคำ เอกมลศิราโรจน์และสุชาติอินตลอนถ่ายภาพ ภูมินทร์สารสมบูรณ์ข่าวช่องวัน รายงาน
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ